Cop or Drop วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงรองเท้าที่ออกในวันที่ 20 พฤษภาคม ปี 2023 ซึ่งรอบนี้เนี่ยออกมาทั้งหมด 2 คู่ และเป็นคู่ละแบรนด์มาแข่งกัน เปิดตัวในวันเดียวกัน release ในวันเดียวกัน เราจะพูดถึง Nike Air Jordan 1 High X Spider-Man Across the Spider-Verse นะครับ และอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมจะเป็น Adidas Forum Low X BAPE นะครับผม จะเป็นยังไง detail ดีแค่ไหน ควร cop หรือควร drop พร้อมแล้วไปรับชมกันเลย Let's go. ให้สวัสดีครับผมฟิวผมจาก Channel Field on Feet Channel เพื่อนเนี่ยไป on feet ในสถานที่ต่างๆนะครับสุดเฟี้ยวนะครับผมคุณอยู่กับรายการ Cop or Drop นะครับผมรายการที่ผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูรองเท้าที่กำลังจะออกในเร็วๆนี้ว่าควร cop หรือควร drop cop ก็คือซื้อ drop ก็คือไม่ซื้อ รายการนี้เนี่ยเป็นรายการที่ผมเนี่ยใช้ความคิดส่วนตัวซะส่วนใหญ่เลยนะว่าผมชอบหรือไม่ชอบว่าผม cop หรือ drop นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็มีความคิดเป็นของตัวเองครับซึ่งผมรู้ตรงนี้อยู่แล้วนะครับสิ่งที่ผมต้องการทำรายการ Cop or Drop ขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้แสดงความคิดเห็น เพื่อสร้าง community ให้เพื่อนเนี่ยได้มาร่วมพูดคุยความเห็นกับรองเท้าที่ออกใหม่ในวันนั้นๆ ว่าคิดยังไงกับตัวนี้ควร cop หรือควร drop ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกก่อนว่าผม drop และคุณ cop ก็เป็นไปได้ ผม cop คุณจะ drop ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ทุกคนล้วนมีเหตุผลของตัวเอง และผมเชื่อว่าเหตุผลของทุกๆคนเนี่ยมัน make sense แน่นอนครับ ซึ่ง Cop or Drop วันนี้นะครับผมเราจะพูดถึง 2 แบรนด์ที่เป็นคู่แข่งกันตลอดกาลครับ ระหว่าง Nike และ Adidas นะครับ ทาง Nike เนี่ยเขาเปิดตัวเป็น Nike Air Jordan 1 High Spider-Man Across the Spider-Verse นะครับผมซึ่งตัวนี้เป็นหนังนะครับที่จะเข้าโรงในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้นะครับผมทุกโรงภาพยนตร์ ส่วนทาง Adidas นะครับผม collab กับ Bape ซึ่งตัวนั้นเนี่ยเป็นรุ่นฉลองครบ 30 ปีของ Bape มาในโมเดลรองเท้าของ Adidas Forum Low X Bape นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึง Nike กันก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึง Adidas ทีหลังเนาะ Nike Air Jordan 1 High X Spider-Man Across the Spider-Verse Next Chapter เนี่ยนะครับ ตัวนี้เปิดตัววันที่ 20 พฤษภาคม ปี 2023 นะครับ ปล่อยขายใน SNKR Thailand นะครับผม แล้วก็ปล่อยขายใน Atmos นะครับผม ซึ่ง Atmos เนี่ยเขามีกฎกติกา Raffle ในวันที่ 20 พฤษภาคมเช่นกัน ใครสนใจก็ไป Raffle กันได้พรุ่งนี้ที่ Central World กฎของเขาคือคุณต้องใส่ Air Jordan 1 High OG เพื่อไปจับฉลาก ส่วน SNKR เนี่ยเขาจะไม่มีกฎนะครับผม มีสิทธิ์ทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description นะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นรุ่นที่ 2สำหรับการ collaboration ระหว่าง Nike กับ Spider-Man ตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวถ้าผมจำไม่ผิดมันชื่อว่าตัว Origin Story ซึ่งตัวนั้นเนี่ยเป็นภาค1นะครับ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยราคา resale เนี่ยก็ไปประมาณ 20,000 บวกบวกแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นภาค 2 ก็คือ Spider-Man Across the Spider-Verse Next Chapter ตัวนี้เนี่ยเขามากับโทนสีที่คล้ายกับโทนสีเดิมเนาะก็คือสีดำแดงเป็นโทนสีชิคาโกนะครับผม แต่ตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเขามีdetail ที่หลากหลายวัสดุที่โคตรจะหลากหลายเลย นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมกำลังชมนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้เนาะว่าผมรู้สึกว่าเขาใส่ material เนี่ยวัสดุเนี่ยมาเยอะมากๆ มันดูมีลูกเล่นมีกิมมิคมากกว่ารองเท้า Air Jordan 1 ธรรมดาธรรมดาทั่วไป จากที่ผมไปดูรีวิวมานะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมี Early ขายก่อนวันที่ 20 ไปแล้วนะครับ หนังแก้ว nubuck ผ้าหนัง แล้วก็colorway โทนสีเนี่ยมันเป็นแดงเหมือนกันก็จริงครับ แต่มันจะมีแดงเข้ม แดงอ่อน แดงที่ผสมกับสีดำนะครับ แล้วมันก็มีแดงที่เป็นแดงแบบอ่อนไปทางชมพู แล้วก็มีลวดลายเพิ่มมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยแตกต่างกับตัวรุ่นหนึ่งมากๆ ผมเชื่อว่าคนที่ชอบก็ชอบเลย คนที่ไม่ชอบก็จะไม่ชอบเลยนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าผมเฉยๆกับดีไซน์ของเขา ผมไม่รู้สึกว่าลวดลายของเขาเนี่ยที่เขาแบ่งมันดูว้าวมากมายขนาดนั้น แต่สิ่งที่ว้าวสำหรับผมของตัวนี้เนี่ยคือการใช้ material ของเขานะครับ คือการที่เขานำวัสดุมาใส่รวมกันในคู่เดียวนะครับ ซึ่งผมไม่เคยเห็นรองเท้าแบบนี้มาก่อน เอาตรงมันก็เข้ากับคอนเซปต์ของหนังนะ คือหนังอ่ะมันจะเป็นอารมณ์แบบสไปเดอร์แมนในหลายจักรวาลเนี่ยมารวมในจักรวาลเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็อารมณ์เหมือนว่า Nike Air Jordan 1 ในหลายจักรวาลเนี่ยมารวมในจักรวาลเดียวนะครับผม ซึ่งก็จะมีจักรวาลที่เป็นหนังแก้ว จักรวาลที่เป็นหนังธรรมดา จักรวาลที่เป็นหนังกลับ มันเข้ากับหนังตัว Spider-Man ตัวนี้มากๆ แต่เมื่อดีไซน์ออกมาพอรองเท้ามา release ออกมาแล้วอะผมรู้สึกว่าโทนสีมันเท่นะ แต่ก็ไม่ได้เท่แบบเหมือนตัวรุ่นหนึ่งอะสำหรับผมนะ ผมชอบตัวรุ่นหนึ่งมากกว่า ซึ่งตัวนี้นะครับผมก็ต้องบอกตรงเลยนะว่ากระแสเนี่ยไม่ค่อยดีเท่ารุ่นหนึ่งเลยนะครับ สิ่งที่น่าผิดหวังมากๆสำหรับตัวผมนะคือกล่องรองเท้าที่เขาทำออกมาครับ จากที่ผมไปดูมานะมันเป็นกล่อง Nike ธรรมดาเลยอะ่ะเป็นกล่อง Nike สีดำแล้วก็สกรีนโลโก้ Nike สีแดงปกติเลยอะ่ะซึ่ง งาน collaboration มันผมรู้สึกว่าเขาควรทำกล่องให้มันแตกต่างกับรองเท้าทั่วไปอะ่ะอย่าง Travis Scott ก็เป็นสี olive ถึงมันจะไม่ได้ใส่โลโก้ Cactus Jack ไปอ่ะแต่เมื่อเห็นกล่องอ่ะก็นึกถึง Travis Scott แล้วเพราะมันเป็นโทนสีเดียวที่ทำกับรุ่น Travis Scott ตัวนี้เนี่ยก็เป็น collab ครับ ผมรู้สึกว่าควรใส่แบบโทนสีให้นึกถึง Spider-Man มากกว่านี้อ่ะกล่อง OG มันเป็นสีดำแดงอ่ะใครเห็นก็ไม่ได้นึกถึง Spider-Man เลยพูดกันตรงๆนะครับผมรวมถึงกระดาษห่อด้วยกระดาษห่อเขาก็เป็นกระดาษห่อธรรมดาครับ สิ่งที่พิเศษที่สุดในนี้เนี่ยคือรองเท้า ซึ่งมันก็จริงนะมันคือองค์ประกอบหลักอ่ะมันคือเรื่องจริงครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าเขาทำองค์ประกอบรองให้มันแบบเฟี้ยวอ่ะมันอาจจะดึงดูดลูกค้าได้มากกว่านี้ครับพูดกันตรงๆเลย ซึ่งส่วนตัวผมนะผมให้ว่า drop เพราะว่าผมรู้สึกว่ารายละเอียดอ่ะมันควรมีมากกว่านี้ครับตัวกล่องนะครับผมแล้วก็กระดาษที่ห่อมันน่าจะมีอะไรที่ให้นึกถึง Spider-Man ได้มากกว่านี้รองเท้าตัวนี้เนี่ยเปิดตัวมาที่ราคา 7,200 บาท ราคาป้ายแพงกว่าเพื่อนด้วยนะ detail ก็มีแค่ตัวรองเท้าเท่านั้นนะครับผมตัวกล่องตัวกระดาษห่อก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันพิเศษกว่ารองเท้า Air Jordan 1 ธรรมดาทั่วไปนะครับผมรู้สึกว่าการ collaboration อ่ะมันไม่ได้มาบ่อยๆนะสำหรับ Spider-Man กับตัว Nike อ่ะนะครับผมถ้าเขาจะทำแล้วผมรู้สึกว่าเขาทำได้สุดมากกว่านี้นะครับผมเรื่องตัวกล่องเรื่องกระดาษนะครับผมรู้สึกว่าดีไซน์อ่ะมันอยู่ที่คนชอบเนาะมันแล้วแต่คนนะครับแต่ว่ารายละเอียดมากกว่านะครับที่ผมรู้สึกว่าผมซีเรียสกับงาน collaboration แล้วก็ราคาป้ายที่มันแรงกว่ารองเท้า Air Jordan 1 ธรรมดาอีกมันเลยรู้สึกว่าสำหรับผมนะผมรู้สึกว่า 7,200 บาท ยังไม่ได้ชวนให้ผมอยากใส่ขนาดนั้นนะครับ อีกอย่าง Spider-Man ราคา resale เนี่ยมันไม่ได้แรงเหมือนตัวรุ่น1 resale ของมันเนี่ยอยู่ที่ 9,000 ถึง 11,000 ซึ่งเมื่อรองเท้าออกเนี่ยผมก็คิดว่ามันอาจจะ drop กว่านี้นิดนึง แต่ก็ไม่น่าถึงกับราคาป้าย อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ แต่คู่นี้เดี๋ยวผมกดมาให้ดูนะครับ ไม่ต้องห่วง ถ้ากดได้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกด subscribe ไว้เลยนะครับผมแต่จะไม่มีการ on feet นะครับ ซึ่งใครสนใจนะผมสามารถไปกดที่ SNKR ได้เลย หรือว่าจะไป raffle ที่ Atmos Central World ก็ได้เช่นกันนะครับ มาอีกค่ายนึงเลย ซึ่งเป็นค่ายคู่แข่งตลอดกาลอย่าง Adidas ครับ วันนี้ทาง Adidas เนี่ยใช้โมเดล Forum 84 Low นะครับผมมา X กับ Bape นะครับผม เนื่องในวันครบรอบ 30 ปีของ Bape ซึ่งตัวรองเท้าเนี่ยจะออกมาทั้งหมด 2 สี 2 colorway ด้วยกันนะครับผมจะมีสี Green Camo กับ Blue Camo นะครับ ตัวนี้เปิดตัวมาที่ราคา 6,000 บาทนะครับผมจำหน่ายที่ Atmos เช่นกันนะครับผมวันเดียวกับตัว Spider-Man เลยนะครับ แต่เขามี dress code เขาจะให้ใส่ตัว Adidas Forum มีรุ่นกำหนดไว้นะครับ สามารถไปเช็คที่เพจของ Atmos ได้เลยเนาะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางที่ขายครับ คือขายในช่องทางออนไลน์อย่างเว็บ adidas.com นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description เช่นกันทั้ง Green Camo และ Blue Camo นะครับ ซึ่งรองเท้าจะออกในวันที่ 20 พฤษภาคมเช่นกันนะครับ ตัวนี้นะครับผมรู้สึกว่า detail ดีกว่า Nike นะครับ ทั้งกล่องกระดาษห่ออะไรอย่างเงี้ย option อะไรหลายอย่าง ผมรู้สึกว่ามันครบกว่า แล้วก็ดูพรีเมียมกว่าตัว Nike Air Jordan 1 Spider-Man ถ้าเอามา VS กันเนาะส่วนตัวผมผมให้ว่ารอบนี้ Adidas Forum ชนะไปเรื่อง detail นะครับ มากับสี camo ยอดฮิตตลอดกาลของ Bape นะครับผมอย่าง Green Camo ตัวรองเท้านะครับผมจะเป็นสี camo นะครับสลับกับสีขาวเป็นวัสดุหนังซะส่วนใหญ่นะครับลิ้นรองเท้าจะมีสัญลักษณ์เป็น Bape นะครับผมกับ Adidas แล้วก็มีเขียน Abarthing F นะครับ ส่วนดูเบวันนี้เราได้ดูเบเป็นดูเบที่ผมชอบมากๆนะครับผมคือเป็นดูเบที่คล้ายกับเพชร ถ้าตัว Green Camo จะได้เป็นดูเบสีทอง 30 นะครับผมก็คือ 30 ปีนะครับ ตัว Blue Camo จะเป็นดูเบสีเงินนะครับ ตัวนี้นะครับมากับวัสดุจากที่ผมดูนะ จะเป็น Tumble Leather ซะส่วนใหญ่เลย แล้วก็เชือกของเขาเนี่ยเขาจะมีเชือกแถมมาด้วยนะครับ detail ผมรู้สึกว่ามันดีมากๆนะครับผมตรง heel counter จะมีการสกรีนเป็นโลโก้ของ Bape อยู่นะครับ เป็นการสกรีนสีทอง ส่วนตัว Blue Camo เนี่ยจะเป็นสกรีนสีเงินนะครับ ตัวนี้ผมรู้สึกเลยว่ามันมี detail ที่ดีกว่า กล่องเขานะครับผมจะเป็นกล่องที่ฝาแยกกับตัวกล่องนะครับ เป็นกล่องสีฟ้าแต่มีความเป็น Bape อยู่ แล้วเขาจะมีเชือกแถมมาด้วยนะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันมี option หรือว่ามีลูกเล่นมากกว่า มากับราคาป้ายที่ถูกกว่า Nike ถึง 1,200 บาท แล้วก็วัสดุเนี่ยไม่ได้แพ้กันเลยนะครับผม แต่ Nike เขาจะได้เปรียบเรื่อง Material ที่เยอะมากๆนะครับสำหรับคู่ตัว Spider-Man เนาะ ส่วนตัวผมผม cop กับรุ่นนี้นะ ผมรู้สึกว่ามันเป็นการ collaboration ครบ 30 ปีของ Bape นะครับ แล้วก็รองเท้าแบบนี้เอาตรง Adidas กับ Bape เนี่ยออกมาบ่อยนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ารุ่นนี้เนี่ยสวยมากๆ สวยแบบสวยเลยอะ่ะ สวยกว่าตัว Superstar ส่วนตัวผมนะ ผมชอบตัวรุ่นนี้มากกว่า ตัว Adidas Forum Low ตอนนี้เนี่ย resale ในสะสมยังไม่มีเนาะ เพราะฉะนั้นผมไม่สามารถพูดได้เนาะ แต่จากที่คิดนะครับ resale เขาน่าจะอยู่ประมาณ 7,000 8,000 ประมาณเนี้ยอะไม่แน่อาจจะมาราคาป้าย แต่ที่เคยเห็น Adidas X Bape อะบางรุ่นเคย on shelf มาพักหนึ่งเลย อย่างเช่นตัว Adidas Superstar X Bape ตัวสีดำนะครับ ไม่ได้มีคนสนใจมากขนาดนั้นนะครับ ก็พูดกันตรงๆอะยังไง Nike เรื่องการ collaboration ผมรู้สึกว่าเขาชนะเนาะเพราะ X กับ Spider-Man นะครับ ผมรู้สึกว่ามันสามารถสร้าง demand ได้มากกว่า Bape Bape เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะมีแฟนคลับเนี่ยในกลุ่มกลุ่มหนึ่งเท่านั้น Adidas ก็กลุ่มกลุ่มหนึ่งเท่านั้น เพราะฉะนั้น Adidas กับ Bape อะพออยู่ด้วยกันอะกระแสอยากได้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เยอะเท่า Nike อะยังไง Nike อะเรื่อง demand อะไรอย่างเงี้ยชนะอยู่แล้วครับ แต่ผมคิดว่าถ้าใครชอบในดีไซน์ของเขาอะผมรู้สึกว่าดีไซน์มันสวยมากๆเลยนะ มันเป็นการผสมผสานระหว่างสี camo กับทรงของรองเท้า Adidas ได้สวยมากๆแล้วซึ่งใครสนใจเนี่ยก็สามารถไปซื้อได้เนาะในเว็บ Adidas หรือว่าจะไป Raffle ที่ Atmos ก็ได้เช่นกันนะครับผม ส่วนตัวผม cop นะ อย่างที่บอกย้ำอีกที Adidas ผม cop รอบนี้นะครับ ส่วนตัว Nike เนี่ย drop แต่ของรีวิวนะครับผมถ้าผมกดคู่ไหนได้ เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ดูเช่นกัน ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับรายการ Cop or Drop นะครับผมเพื่อนๆคิดยังไงอยาก cop หรือ drop คู่ไหนเนี่ยสามารถมาพูดคุยคอมเมนต์ได้เลย ใครสนใจคู่ไหนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ พูดผิดพลาดหรือว่าไม่ตรงใจความคิดใครเนี่ยก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม อย่างที่บอกนะผมสร้างรายการนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อ community เนาะอยากให้ทุกคนเนี่ยสามารถมาพูดคุยหรือว่าแสดงความเห็นในที่ใต้คลิปของผมได้นะครับผมไม่มีถูกไม่มีผิดครับผมสำหรับความคิดของแต่ละคนผมก็สามารถพูดคุยได้ที่คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบมาคุยเล่นด้วยกันนะครับก็อยู่ประมาณนี้ผมสำหรับวันนี้และอย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe Field on Feet ด้วยนะครับผมคลิปหน้าฟิลพาไป on feet ที่ไหนจะรีวิวอะไรแล้วเจอกันครับผม Let's get it.